สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่องมิกิพารีวิวนะคะ วันนี้เราจะไปดูบัวกันค่ะ ไปดูกันเลย วันนี้มิกิเอาจักรยานมาเองนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้นำมา ที่นี่เขามีบริการจักรยานสามารถใช้ฟรีได้ค่ะ มิกิรู้แล้วค่ะ ว่าทำไมที่นี่ถึงชื่อดูบัว ดูบัวสิคะ มันเยอะมาก ถ้าเพื่อนๆไม่เห็น ไว้ฝากมิกิเห็นแทนแล้วกันนะคะ อู้เราเจอหมูแล้ว หมูเด้งหรือหมูธรรมดานะ หมูจะอ้วนกว่ามิกิ หรือมิกิจะอ้วนกว่าหมูนะ นี่หมูอ้วนมากเลย มิกิไม่น่าจะอ้วนกว่าหมูตัวนี้นะ เพื่อนๆเราไปดูกันเลยนะคะว่า งานวัดของดูบัวเป็นยังไง ก็คืองานวัดของดูบัวก็จะมีสองโซนด้วยกันนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องเครื่องเล่น ด้านนี้ก็จะเป็นโซนของขายนะคะทุกคน ส่วน ส่วนด้านนู้นก็จะมีพวกปลาโป่งอะไรอย่างนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นของขายอย่างเดียวเลยนะ ไปดูกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นแทมโปลีนให้เด็กเล่นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์อะไรต่างๆ อันนี้ก็เป็นป๊อปคอร์น อันนี้ก็จะเป็นของขายทั่วไป นี่นะคะเราจะลองเล่นนะว่ามันจะร้อนขาไหม เพราะว่ามิกกี้คิดว่ามันอาจจะร้อนนิดนึง ถ้าตั้งไว้ตรง นี้นะคะสนุกมาก นี่คือกระโดดเด้งแรงมาก หลังจากที่มิกิเล่นแทมโปลีนมาเหนื่อยๆนะคะ มิกิก็ มาให้อาหารน้องควายกันต่อเลยค่ะ ก็คือน้องควายที่นี่ก็คือน่ารักกันทุกตัวเลยเนาะ ก็นอนนอนกิ้งๆไปเนาะ แล้วก็ให้อาหารน้องแบบสบายใจ เพราะว่าน้องไม่ดุเลย แต่อาจจะ ดึงเยอะนิดนึงก็แรงเยอะแหละค่ะ ควายที่นี่แรงเยอะมากค่ะทุกคน บอกไว้ก่อนเลย และน้องควายก็แกล้งเราอีกเนาะ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหาร อาหารกระต่ายกันก่อนเลยนะคะทุกคน หนูยังไม่ได้แกะเลย
ให้เขาเลยให้เขาเลยให้เขาเลย
หนูยังไม่ได้แกะ
ไม่เป็นไร
หนูยังไม่ได้แกะเร็วเร็ว เร็วหนูยังไม่ได้แกะ หนู คุณเอาไปก่อนเอาไปก่อน
อาหารไม่นะ
เออ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารกระต่ายกันก่อนเลย ระหว่างทางนะคะก็จะมีแพะ นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารกระต่าย กัน หนูมันสูงกว่าหนูอะมันให้ไม่ได้อะมันสูงกว่าหนู
ไม่ไหวหนูก็โยนไปข้างในให้เขาเอ้ยไม่ได้เขาเขาคงไม่ถึงนะ
ต่อไปนะคะมิกิจะไปลอยลูกปัดไปดูกันเลยรอบนี้นะคะมิกิมารอบที่ห้าแล้วค่ะ มาดูบัวทีไรอะค่ะมาทุกรอบเลยค่ะ ตอนนี้นะคะมิกิกำลังร้อยสร้อยคออยู่นะคะ ก็คือจะแบบหลากสีเลยแต่มิกิชอบสีม่วงนี่นะคะคือผลงานของมิกิเพื่อนๆว่าสวยกันไหมคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวมิกิจะไปตะลุยด่านกันค่ะ ตอนนี้มิกิก็ปีนแบบผาดโผนมากเลยค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นชิงช้านะคะ
สปริง
แล้วก็มิกิก็ทำท่าอะไรแปลกๆด้วยเนาะ เวลาลงมิกิก็ลงยากนิดนึงนะเพราะว่าอาจจะหันก้นหรือหันอะไรลงอาจจะไม่ถูกนิดนึงเนาะ แล้วเราก็ปีนป่ายไปต่อเลยเนาะ ต่อไปเราก็ไปสะพาน ต้องจับนะคะทุกคนถ้าไม่จับไม่ไหวเลยเพราะว่าแบบมันโยกเยกไปแบบเยอะมากเนาะทุกคน
ตาสิบวินาทีสิบเก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่งโอ้รอด
กิ๊กกระจกเข้ามาสิ กระแสกระแส สำหรับวันนี้ที่นี่มีกิจกรรมเยอะมากสำหรับใครที่ชอบ เดี๋ยวมิกิจะปักหมุดไว้ใต้คลิปนี้นะคะอย่าลืมไปดูคลิปนี้บ่อยๆกันด้วยนะคะบ๊ายบาย